กราบสวัสดีสวัสดีครับพี่น้องเนาะสองฝั่งไทยลาวเนาะมื้อนี้ก็ยินดีเข้าสู่ช่องนัดบ่าวอุดมไชยตามเคยพี่น้องเนาะ อ่านัดบ่าวอุดมไชยก็สิพาพี่น้องออกจาก อ่าอำเภอพลเมืองพลนั่นเองเนาะอ่าบุรีรัมย์เนาะพุทธได้ส่งเพื่อมุ่งหน้าไปยังที่อ่าด่านตมหนองคายพี่น้องเนาะแล้วก็มาต่ออย่างที่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะ อ่าเพื่อจะซื้อปี้ อ่าเมื่อยังอุดมไชยพี่น้องเนาะจั่งใดก็ติดตามให้กำลังใจนัดบ่าวอุดมไชยในการเดินทางในครั้งนี้เด้อพี่น้องเนาะมีแต่เดินกับเดินพี่น้องเนาะ ก็ได้จำเป็นพี่น้องเนาะอ่าบ่มีหยังพี่น้องจะอ่าให้พี่น้องอ่าได้พ้อมีแต่อ่าการเดินทางเท่านั้นพี่น้องเอ้ย ก็เนื่องมาจาก บ้านอยู่ไกล เนาะ ก็ว่า ความจริงก็อยากอยู่อ่ากับพี่น้องฝั่งไทยหั้นแหละพี่น้องเนาะเพราะว่าด้วยความจำเป็นเนาะมีภาระที่ต้องกลับบ้านกลับช่องพี่น้องเนาะจั่งซั้นก็ติดตามไปให้กำลังใจนัดบ่าวอุดมไชยและก็น้องแอนนี่พร้อมเด้อพี่น้อง นี่น้องแอนนี่อยู่นี่พี่น้องนี่ เนาะ ไปพี่น้องบ่เว้ายาวพี่น้องเด้อ มาถึงสถานี อุดรธานีแล้วเด้อพี่น้อง ฮอดสถานีอุดร สถานีรถไฟอุดรธานีเด้อพี่น้องเอ้ย อ้าวนี่พี่น้องเอ้ย เอาเข้ามาฝากมาต้อนให้ บ่พอละลาบ่มีหยังพี่น้องเอ้ย นะ มีหมู เนี่ย มีหมู มามามาเบิ่ง เออนี่บ่ได้เอามา ครับ ว่าในการเดินทางพี่น้องบ่มีหยังอื่นเนาะเพราะว่าเป็นไข้แน่เนาะไข้ไข้แน่ก็เลยว่า จำเป็นจะต้องป้อนลูกได้ขนมพี่น้องเนาะ อ่า อ่าพี่น้องบ่มีหยังมาเด้อ คนกินกันเด้อ โอ้น้องพี่น้องพี่น้องเอ้ย เอาแอดมาแต่บุรีรัมย์พี่น้องเอ้ย เข้ามาบุรีรัมย์ เอาล่ะพี่น้องเดี๋ยวนี้ถือว่ามาฮอดอยู่สถานีหนองคายไปแล้วเด้อพี่น้องเนาะ แหน่อันนี้ก็คือ อ่าขี่รถมาแต่เมืองพลเนาะพี่น้อง เมืองพลอำเภอเมืองพลพี่น้องจนว่ามาฮอดอันนั้นหนองคายไปที่เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ยังสิสืบต่อมายังที่สปป.ลาวเนาะพี่น้องไปพี่น้อง พี่น้องในนี้ก็ถือว่าทำการขี่รถตุกๆสามล้อเนาะเพื่อมุ่งหน้าไปยังที่ด่านตมหนองคายเนาะ แล้วก็สิผ่าน อ่าขัวมิตรภาพเพื่อว่าไป อ่าทาง นครหลวงเวียงจันทน์เนาะของสปป.ลาวเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้มาฮอดนี่ก็สิแม่น อ่าสิบสองโมงเนาะกลางเที่ยงพี่น้องเนาะ ก็จากเมืองพลมาฮอดพี่ก็ พอสมควรเส้นทางในการเดินพี่น้องเนาะ กะจังได้กะติดตามชมติด ต่อไปเด้อพี่น้องเนาะจนกว่าจะฮอดอาณาพุ่นและนครหลวงเวียงจันทน์เนาะเป็นอะไรก็ให้กำลังใจต่อไปพี่น้องเด้อ พี่น้อง เดี๋ยวนี้ถือว่ามาฮอดด่าน ตม. หนองคายเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้ก็สิรอการเข้าไป อ่าผ่านด่านเนาะ เพื่อไปต่อยังที่ อ่าด่าน สปป.ลาวเด้อพี่น้องเนาะ ไปจั่งใดก็ตามชมกันไปพี่น้อง เอาล่ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็ถือว่า อ่าได้ขึ้นรถต่อเนาะ หลังจากที่เรามาฮอดอ่าด่าน ตม.หนองคายก็สิต่อรถเนาะ ต่อรถทัวร์รถเมล์นั่นเพื่อไปข้ามอ่าสะพานเนาะขัวมิตรภาพเนาะ เพื่อไปทางด่านลาวเด้อพี่น้อง มาฮอดแล้วเอ้อขัวมิตรภาพ อันนี้จะเป็นฝั่งลาวพี่น้อง อ่าฮอดชายแดนลาวเลยเด้อพี่น้อง กลางน้ำคลองเลยพี่น้อง อ่าเอาล่ะพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็ถือว่าน๊อด-บ่าวอุดมไชยแล้วก็ถือว่ามาฮอดอ่าด่าน ตม.ฝั่งลาวแล้วเด้อพี่น้องเนาะอ่าผ่านการเส้นทางเดินทางก็พบความยุ่งยากหลายพี่น้อง เงินก็บ่ค่อยมีปานใดเนาะก็มานี่ก็จากนี้ไปหาอย่างที่อ่าสถานีรถไฟก็คนละแสนกีบพี่น้องเอ้ยก็แพงสมควรเด้พี่น้องเนาะก็จังได๋ก็ให้กำลังใจเด้อพี่น้องเนาะในอันนี้ก็ซึ่งเป็นด่านอ่า ตม.ทางลาวพี่น้องเนาะแล้วก็นี่รถพี่น้องเนาะที่จะขี่ไปก็แม่นคันนี้เนาะแต่ว่าจะมัวๆหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องขึ้นก่อนพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็ถือว่ามาฮอดอยู่สถานีรถไฟเนาะเพื่อว่าสิมาจองปี้นั่นเองเนาะพี่น้องก็ว่าสิปองจองปี้มื้ออื่นจึงออกไปประมาณเก้าโมงพี่น้องสิออกไปเนาะนี่พี่น้อง อันนี้ก็สิแม่นสถานที่เนาะที่จอดฝากรถพี่น้องเอ้ย เอาล่ะพี่น้องเดี๋ยวนี้แต่ว่าเมื่อกี้ก็บ่คิดบ่ฝันว่าสิเจอน้องๆเขาเนาะเพราะว่าอันนี้ก็เที่ยวก็คิดว่าตอนมาก็ขี่รถเมื่อจองปีรถไฟเนาะเพราะว่าสิเดินต่ออ่าอุดมไซเนาะแต่ว่าบังเอิญเวลาย่างเวลาย่างกลับนี่ว่าบ่มีรถเนาะเพิ่นเรียกค่าแพงโพดเป็นแสนสองแสนพี่น้องมันก็ใกล้ๆก็บ่ประมาณสองหลักเนาะหรือว่าสองกิโลนั่นเองเนาะก็จากสถานีรถไฟมาฮอดนี่เนาะบ่อนที่ว่าพักเนาะเพราะว่ามื้อนี้บ่ทันแล้วรถไฟเนาะก็สิแม่นมื้ออื่นเนาะจังซั่นแล้วก็สิขอบ่อนพักบ่อนเซาอ่าพอดีพาครอบครัวย่างก็เลยว่าพ่อน้องเขา
จังกี้แหละ บ่คิดว่าสิมีคนใจดี
ก็พอดี แม่น บ่คิดว่าฝันว่าอยู่ในประเทศลาวก็ยังสิมีอ่าผู้ใหญ่ใจบุญแบบนี้พี่น้องคือว่า
<laughs> เพราะว่ามาแต่ละเทื่อ มาแต่ละเทื่อถึก ถึกโกงตลอดเด้มาที่นี่เด้ถึกกะ
อ่าครั้งแรกเนาะ ครั้งแรกที่ว่าพ่ออ่าน้ำใจของคนลาวนี่แหละภูมิใจที่สุดเนาะจังท่านก็ขอฝากอ่าให้กำลังใจเนาะเขาขอบอกขอบใจนำ
ขอบใจหลายๆเด้อบุญคำนำสู้ให้มันมานๆเด้อ
น้องๆสองคนเนาะที่ว่าให้ อ่าประสบผล สำเร็จต่อหน้าที่การงานเนาะแต่ว่าเป็นจังไดก็แต่ว่าเทื่อหน้าก็แต่ว่ามีคนที่ติดต่ออ่ารถไฟแบบว่าบ่ฮู้เนาะก็สิแนะนำมาทางเพิ่นเนาะ
โดย
จังซั่นก็ขอขอบใจเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อเอาเบอร์ไว้ก็ได้
เออได้
แอปก็ได้โอ
บ่ได้ใช้
้
ครับสบายดีสวัสดีครับพี่น้องเนาะสองฝั่งไทยลาวเนาะมื้อนี้ก็ยินดีเข้าสู่ช่องน๊อด-บ่าวอุดมไชยตามเคยพี่น้อง น๊อด-บ่าวอุดมไชยก็สิอ่าอัปเดตในการเดินทางกับเดินทางพี่น้องนับตั้งแต่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะเพื่อไปสู่ยังที่บ้านสมพรเมืองหุ่นแขวงอุดมไชยพี่น้องเนาะเพื่อจะอัปเดตในการเดินทางเท่านั้นพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่มีคลิปแนวอื่นเพราะว่ามีแต่การเดินทางเนาะอ่าจังซั่นว่าจิอยากให้รู้ว่าอ่าการเดินทางนี่ไปไสมาฮอดไสพี่น้องเนาะก็อยากอ่าให้พี่น้องรับรู้เนาะสำหรับพี่น้องที่เคยติดตามให้กำลังใจน๊อด-บ่าวอุดมไชยเนาะสำหรับอ่าพี่น้องที่บ่ติดตามก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะอ่าถือว่าน๊อด-บ่าวอุดมไชยนี่ความจริงก็สู้เต็มที่นั่นแหละพี่น้องสู้ในการเดินทางพี่น้องมีน้องน้อยอีกพี่น้องเอ้ยมีตัวเล็กอ่าพามานำพี่น้องเนาะก็ได้จำเป็นเพราะว่าไปหาหลวงตาหลวงปู่เนาะทางที่พุ่นทางที่อ่าพุทธไธสงพี่น้องอำเภอพุทธไธสงเนาะจังหวัดบุรีรัมย์พี่น้องเนาะก็การเดินทางเนาะก็สมควรขี่ซาเล้งนั่นเองเนาะพี่น้องจนจนกว่าจะมาฮอดอ่าสถานีรถไฟอ่าเมืองพลพี่น้องเพื่อไปต่ออย่างที่หนองคายจากหนองคายมานครหลวงเวียงจันทน์เดี๋ยวนี้ก็จากนครหลวงเวียงจันทน์มาถึงอ่าอย่างที่ปลายทางก็คือบ้านสมพรเมืองหุ่นแขวงอุดมไชยนั่นเองพี่น้องเนาะอ่าจั่งใดก็ขอฝากอ่าติดตามให้กำลังใจอ่า ในการเดินทางด้วยเนาะพี่น้องเด้อจังซั่นก็ติดตามไปพร้อมกันเนาะให้กำลังใจทุกทิศทุกแห่งเนาะทางใดขอขอบคุณปีใหม่ฟ้าใหม่เนาะพี่น้องไปพี่น้องนี่พี่น้องก็มาฮอดสถานีรถไฟนครหลวงเวียงจันทน์เป็นที่เรียบร้อยกันแล้วพี่น้องเนาะก็โอ้พี่น้องคนก็มาทึดๆเลยเนาะอันนี้ก็สิมาประมาณคิวหนึ่งพี่น้องนี่
เข้าเอาบ่เข้า
เอาเอา
มาเท่าใด
นี่พี่น้องก็
เอาสิบพัน
เดี๋ยวนี้หลังจากที่จะขึ้นรถไฟก็สิได้หาซื้อของกบของกินก่อนเนาะเพื่อที่ยังกินข้าวแล้วบ่เอาบ่มันเอาเอาอยู่เอาตัวนี้อยู่ลูกกินอันนี้ก็แล้วเนาะ
อันนี้ได้เอาบ่ อันนี้เผ็ดก่อ
บ่
หวานหมด
ออกหน่อยหนึง
ซื้อข้าวแล้วก็ซื้อ
บ่เผ็ดหลาย ออกไม่เผ็ดหน่อยเดียว
อันนี้ตอนละสิบพัน
อันนี้ก็สิบพันติ
สามพัน
พี่น้องเอ้ย
สิบพันก็ได้ละติ
ใส่นัวเลยสิบ่ได้คืนมาแล้ว
ลองเบิ่งอาหารในเวียงพี่น้องแต่สถานีรถไฟเนาะราคามันจะแตกต่างกับบ้านเราบ่บัดนี้เอาสิมาเบิ่งบัดนี้อืมอ่ะมาเบิ่ง
เลือกเอาไหมคะอันนั้นสิบห้าค่ะชิ้นแผ่นหันสิบชิ้นหมูสดสิบ
นี่ชิ้นหมูมันเท่าใดเนาะ
แค่ชิ้นหมูสิบพันกีบ
สิบพันกีบต่อหนึ่งแม่นบ่
ด้วย
อ๋ออันนี้แค่นิดนึงนะแม่น
นี่สิบห้า
ก็รุนอ่ะ
เอาล่ะพี่น้องเดี๋ยวนี้ถือว่าอ่าก็ได้ซื้อของกินมาแล้วนี่พี่น้องของกินเนาะอ่าสิมากินอยู่นี่เนาะก็บ่มีบ่อนนั่งสถานที่นั่งเนาะมันจะเลยจำเป็นพี่น้องตามสถานการณ์ของมันพี่น้องเนาะก็สิได้กินข้าวทางยืนแบบนี้แหละเนาะหลังจากนั้นก็สิพาพี่น้องเดินทางต่อเนาะนี่พี่น้องก็อาหารอาหารการกินคือว่าแพงแท้ว่าเนาะตอนน้อยๆสิบพัน ยี่สิบพันพี่น้องเอ้ยก็จังซั่นแล้วก็กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องฟ้าใหม่ฟ้าใหม่ปีใหม่ฟ้าใหม่พี่น้องพี่น้องแต่ว่าน้ำบ่าวน้ำไสก็สิพาครอบครัวออกประมาณเก้าโมงปลายแปดพี่น้องเอ้ยก็สิแม่นคิวธรรมดาเนาะอยู่ สามแสน ปลายโอ้เรือแพงอ่าเรื่องอาหารการกินพี่น้องเนาะมันแพงโพดเนาะสำหรับตอนเช้านี่ก็หมดอยู่แล้วประมาณอ่าแสนสองแสนแล้วพี่น้องเอ้ยกว่าสิอ่าได้ของกินมาพี่น้องก็บ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้องเนาะอ่าแพงขนาดในเวียงพี่น้องเอ้ยอ่าเงินเอามาก็ ที่หลวงตาให้ คบคบกินหั่นไปตามทางก็ถือว่าโอ้ สาหัสพี่น้องเอ้ยเกือบหมดเนาะ <laughs> คือว่าหา สิใช้บ่ได้ดอกเนาะ ก็เดี๋ยวนี้ก็สิ ให้พี่น้องติดตามในการเดินทางต่อไปพี่น้องไปพี่น้อง
ສະບາຍດີຜູ້ໂດຍສານທຸກທ່ານ ອີງຕາມກົດລະບຽບຂອງບໍລິສັດລົດໄຟລາວ-ຈີນ ຂະນະນີ້ພະນັກງານຈູດລົດໄຟແມ່ນຈະໄດ້ດຳເນີນການກວດປີ້ ຂໍໃຫ້ຜູ້ໂດຍສານທຸກທ່ານກະລຸນາກະກຽມປີ້ແລະເອກະສານຢັ້ງຢືນທີ່ກ່ຽວຂ້ອງ ຂໍຂອບໃຈທີ່ທ່ານໃຫ້
มาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเนาะก็อุดมไซแล้วเนาะ บ่ฮู้ว่า สิเดินทางต่ออย่างไปที่เมืองหุ่นพี่น้องเนาะ ทางออกแล้วเด้อ ทางออกแล้ว เนาะ ออกเด้อ พี่น้องหลังจากที่อ่าลงจากสถานีรถไฟเนาะ ก็สิต่อ รถไฟฟ้าไปยังที่ อ่า คิวรถเนาะคิวรถ ทาง เวลา ทางจะลงไปทางเมืองหุ่นเนาะเนาะนี่ ก็คึกคักหลายพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ผู้ใดที่ลงมาแถวนี้ก็สิได้ อ่าขี่รถไฟฟ้าพี่ บ๊ายบายอุดมไซพ้อกันในเมืองหุ่นเด้อพี่น้อง พี่น้องเดี๋ยวนี้ก็ถือว่าต่อรถคิวไปยังที่เมืองหุ่นพี่น้องเด้อ จังซั่นก็ให้กำลังใจทุกที่ทุกบ่อนพี่น้องเป็นว่าจอดเมืองหุ่นก็บ่แม่นง่ายๆพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาพี่น้องจวดๆ <laughs> มาฮอดเมืองหุ่นแล้วเด้
ไม่ได้
อ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
แล้วเด้อเมืองหุ่นพี่น้องที่เดิม อืมพี่น้องก็เดี๋ยวนี้ก็สิเอาของฝากของตอนมาจากอ่า หลวงตาเนาะหลวงตามาจากที่อ่าอำเภอพุทไธสงเนาะ อ่าเบิ่งสิมีหยังอยู่ในที่เพิ่นให้เนาะ ก็ยังบ่ฮู้เทื่อ เอามือจีกหรือว่ามันยังไง ยัง เฮ้ยเด้อเดี๋ยวมีหยังอยู่ใน เออ บ่ฮู้เด้อ มีหยัง ว้าวพี่น้องเต็มเลยของโปรดเนาะ นี่ มีหยังไงโอ้ขนมพี่น้องนี่ ปลากป้องพี่น้อง ขนม โอ้ มาม่าโปรดพี่น้องเลย โอ้ มีหยังเลย โอ้ อันนี้พี่น้อง โอ้มีมาม่า ปลากป้อง ขนมเนาะ โอ้พี่น้องเนาะดีใจดีใจแฮงพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง นี่เป็นขนม อืม แล้วเราสิย้ายให้หลาน ก่อน ไปเขากินก่อน ปลากระป๋อง อืม นี่แหละเนาะก็ถือว่าต้องขอขอบคุณขอบใจนำตาเด้อที่มีน้ำใจงดงาม อ่าเอาของฝากของต้อนเนาะก็อีกอย่างก็สิมีอ่าค่าทางตื้มพี่น้องเนาะก็สิมีค่าทาง ค่าไปแล้วก็ค่ากลับตื้มพี่น้อง อันนี้ก็ อ่าถือว่า สมควรเนาะอ่าขอให้อ่าหลวงตาเขามาเนาะอ่าจงมีแต่ความสุข อ่า สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อตาเด้อสาธุเนาะ แล้วก็ขอขอบอกขอบใจ นำพี่น้องอ่า เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามชมอ่าการอ่า เดินทางเนาะมาแต่ อ่าพี่น้องฝั่งไทยจนมาฮอด อ่า บ้านสมพรเมืองฮุนแขวงอุดมไชยนี่เนาะแต่ว่าของฝากของตอนอ่าของ อ่า หลวงตาก็มีแก๊สหนึ่งพี่น้องเนาะนี่นี่ เนาะเอิ้นว่าแก๊สเนาะแต่ว่าฝั่งไทยลืมแล้วมันอะไรคนนั้นลืมแล้วเนาะ เนาะก็ อวยพร อ่า พี่น้องทุกท่านที่มาร่วมบุญเนาะอ่าร่วมทานร่วมบุญสร้างบุญอ่าทอดผ้าป่าสามัคคี อ่าที่วัด นะ ปราสาท บ้านดอนดูบ้านปราสาทดอนดูพี่น้องเนาะนะแต่ขอขอบใจนะที่ว่าอ่าให้เห็นประเพณีฮีตของประเพณีของพี่น้องอ่าชาวอีสานอ่าฝั่งไทยพี่น้องว่าโอ้คือคือคืนคักพี่น้องอีหลีอ่าอยากอยู่ฟังไว้ในใจตลอดไปพี่น้องเนาะอย่างใดก็ขอให้พี่น้องฝั่งไทยมาเยือนมายามอ่าชมฮีตของประเพณีอ่าฝั่งบ้านน๊อด-บ่าวอุดมไชยเด้อครับเนาะอ่าสุดท้ายนี้น๊อด-บ่าวอุดมไชยถ้าว่าก็สิจบคลิปในส่ำนี้ถ้าถูกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจน๊อด-บ่าวอุดมไชยเด้อเนาะก่อนอื่นก็ขอให้อ่าตามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมายามมาเยือนน๊อด-บ่าวอุดมไชยเด้อมาฮอดบ้านฮอดเรือนแน่เนาะอ่าอยากให้มาฮอดพอกับท่ากับตากับอ่าตัวจริงเนาะกับอ่าเรือนกับบ้านสมพรเนาะสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพบพ้อในคลิปต่อไปพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
ถูตาถูตาแน่
ทูทูเฮ็ดจะได้ทูตา
ถูเอ้ย ของแม่
เฮ้ยยะเฮ้ยยะ
เนี่ยอืม
เฮ้ยยะเออคือว่าเอาของฝากของต้อนเนาะเพื่อมามอบให้หลานเนาะหลานก็นี่ก็แม่นหลานเนาะทางเอื้อยของดาวเด้อเออ
เนี่ย ขอบใจเด้อ
ก็บ่มีหยังหลายเนาะมีแต่บ่แม่นว่าสิให้แต่หลานนี่ผู้เดียวก็จังมีอ่าพี่ชายคนโตแล้วก็มีพี่มีน้องให้ผู้ละสองป่องสามป่องไปแล้วก็
คุณหลวงตาหลายๆเด้อ ปีใหม่นี้ขอให้หลวงตาอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจเด้อ